อยาก รู้จักกับพี่กรณ์มากขึ้นค่ะ
เตรียมตัวเช็ดน้ำตาได้เลยครับ
อยากรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างครับ
ตอนถ่ายแบบที่เป็นเหมือนซูชิอะค่ะ
น่าจะพี่บูมนะครับที่ผมได้คุยน้อยสุด
ไม่ค่อยมีโอกาสได้สนิทสนมกับคอปเปอร์
รู้สึกมาไกลเหมือนกันนะครับ วันหนึ่งเราจะได้มีเพลง เราจะได้มี เอ็ม วี ของตัวเอง
ผมชอบทุกครั้งที่ผม เก๊กครับ
ใส่เสื้อสีอะไรเธอถึงรัก
ไม่อยากจะเล่าว่าดีมากๆครับ
คำเตือน ระวังเพลงนี้ติดหู
เตรียมตัว เช็ดน้ำตา ได้เลยครับ
ถึงจะดูแรง แต่ข้างในอ่อนแอ <laughs> มันเกินมาหนึ่งคำ เป็นเก้าคำแทนละกัน
เพลง ที่ เขียนมาจากชีวิตภูมิ
ใครแอบชอบเพื่อนต้องมาฟังนะ
สรุปเธอคิดยังไงกับเรานี่แปดคำซึ่งสอดคล้องกับเนื้อหาเพลงแน่นอน
ถ้างั้นเป็นน้องเล็กละกันค่ะ เอิญเอิญละกัน เพราะว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วพิมก็ไม่ได้คุยกับเอิญเอิญเยอะ เพราะว่าเหมือนแบบด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากสนิทมากขึ้น
อยาก รู้จักกับพี่กรณ์มากขึ้นค่ะ พี่กรณ์ดูเป็นคนแบบหล่อๆ อยากเห็นหมอกแบบอยากเห็นมุมที่เขารั่วบ้าง
แมดดอบแล้วกันครับผม จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่เศร้า ข้างใน ก็ได้
น่าจะพี่บูมนะครับที่ผมได้คุยน้อยสุดก็เลยอยากจะรู้จักพี่บูมมากขึ้น
งั้นพิมพ์แล้วกันนะ นิสัยแบบบางอย่างคืออาจจะดูงงๆครับเลยอยากรู้แบบว่าข้างในคือคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พี่โอมั้งครับ ใช่ครับ อยากทำความรู้จักเพิ่มขึ้นอีกครับ ใช่ครับ
คอปเปอร์ไม่ค่อยมีโอกาสได้สนิทสนมกับคอปเปอร์อยากจะรู้ว่าน้องชอบหรือไม่ชอบอะไรมากขึ้น อยากจะ ไปเที่ยวกันมากขึ้นครับ
ตัวผมเองครับ อยากรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างครับ อยากลองทำดูหลายๆอย่าง อยากรู้จักตัวเองมากขึ้นครับ ใช่ครับ
ฝากติดตามพวกเรา ทั้งแปดคนด้วยนะครับ ในในเส้นทางเดินของแต่ละคนก็อาจจะแบบแตกต่างกันออกไปครับ ก็อยากให้ทุกคนอยู่กับพวกเรานานๆครับ แล้วก็คอย support พวกเราตลอดไปครับ